ที่ไปงานบุญพระธาตุนะตอนที่แอนไปด้วยตอนแอนเล็ก
สมัยก่อน
เสน่ห์
ๆเสน่ห์ก็
เสน่ห์
เสน่ห์แม่ครัว
เสน่ห์ปลายจังหวะนั่นแหละ
อ๋อ
เสน่ห์แม่ครัวทางนี้ก็แซ่บเกิน
อ๋อ
หิวข้าวหิวข้าว
มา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 กินมากินเราจะได้ไปเคลียน
วันนี้ค่อยจะตักแกงส้มให้
ละเออไหนไหนแกงส้ม
กินให้มันหมด
มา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 
ไม่ต้องกินหลายมื้อ
กินข้าวด้วย
กินข้าวเยอะๆนะจะไปรับพี่มิวพี่น้ำมนต์นะ
อืม
เราค่อยไปที่หลังเขาก็ได้เรานะไพลิน วันนี้ไปตอนไหนวันนี้นะ
ไปไหน
ไปตอน
เราจะขึ้นเวทีแล้ววันนี้นะ
ไปค่ำหรือไปไม่ค่ำวันนี้
โอ้ย
ไพลินก็ขึ้น
6 โมงนู่นค่อยไปวันเนี้ย
บอกนึกว่าไปแต่วัน
ขึ้นเวทีเต้นสนุกสนานเลย
โอ้ยจะรีบไปทำไมมันรำวงย้อนยุคมันไม่ได้มีงานอะไร
ไม่เอาว่ะ อ๋อ
อืม ก็ไปพร้อมกันอ่ะเนาะ
เออมันมีแค่รำวงย้อนยุค
พี่เสือไม่นั่งข้างย่าทางโน้นอ่ะ
ยาอิ่มแล้ว
ป้าเขาอิ่มแล้วเดี๋ยวเขาจะไปแล้ว
ไล่ย่าเลย
เขามีรายชื่อเขียนเยอะบอก
โอ้ย
เป็นร้อย
เป็นพัน
ปลาทูน่านะเนี่ย
โอ
มีรายชื่อ้ผ่านเข้ามาเป็นพันมั้งแล้วก็เงิน
อันนี้
แกงส้มปลาทูน่า
โอนร่วมบุญก็น่าจะครึ่งแสนละมั้งป่านนี้พงสุดา
ขยับมาแล้วลูกขยับมา ขยับมาขยับมา
FC เมืองนอกเท่านั้นเลย
เออนี่ละนี่ละ
อ้าว
ถ้วยนี้มันต้องให้เสือ
อันนี้ของชอบพี่เนาะ
ทำไม
กินเลยอ่ะเมื่อซื้อมาเมื่อวาน
เสือชอบไอ้ยังไงผัดคะน้าอะไรนะ
วานอนอ่ะ
หนวดปลาหมึกเนาะ
กินต่อ
ปลาทูน่า ดำดีบ่ได้กินเด้อพี่น้องเด้อกินเด้อ
กินแล้วไงรอบนึงเลือกเอามากินอีกตอนเช้า
ดำดีบ่ได้กินเด้อปลาทูน่านี่
แกงส้มปลาทูน่าเหรอ
อืม
ใช่ ดำดีบ่ได้กินเด้อเฮาอยู่ไกลทะเล
อร่อยไหมคะหมูทอดอร่อยไหมลูก
ทำบ่ใจคุณอำพรเอามา
กินแข่งกัน
เลยผักของเรา
ให้เฮากินน่ะ
เหนียวไหม
หนูได้ไปกระปุกหนึ่งเอาไปทำสลัดคืนนั้นละ
ปุ๊ ค่อยเก็บผัก
บ่
เดี๋ยวทุกคนเงียบก่อนทุกคนเงียบ
มาสามต้นของค่อยอ่ะ
จ้า
หมูทอดอร่อยไหมคะ
เค็ม
ข้อไม่หวังอ่ะ
เค็ม มันไม่หวานเหรอลูก
ลืมเหรอ
ไม่หวานเค็ม
เค็ม
มันเค็มนิดนึงน้ำปลาหกลงไป
บอกย่าบอกว่าย่าหมูหมักย่ามันเค็มบอก
น้ำปลามันหกลูก
ดูปากเลยดูปากเลย
ย่าทำน้ำปลาหก
น้องเค็มเหรอลูกโอ้ปากทำเค็ม
<laughs> บังกล้องเอาใหม่
มาทำเค็มสิลูก
<laughs> ทำหน้ายังไงลูก
ทำยังไงเค็มน่ะ
เอาตามความเป็นจริงของเราแบบนี้เออ
มันกินได้ใช่ไหมแต่ว่าเค็มก็อร่อย
อืม
กินกับข้าวนะ
อร่อยไหม
กินกับแกงส้มมาเข้ากันเสือ
ย่าทอดนะลูก ย่าทำนะคะ กินได้ไหมคะ กินไม่ได้ก็กินไข่ดาวค่ะพูดตามจริงเลย
กินไม่ได้ก็กินค่ะ
กินไม่ได้ก็ต้องกินค่ะ
กินไข่ดาวค่ะลูก
กินได้ไหม กินได้กิน
ต้มจับฉ่ายก็มีแต่ใบคะน้ามาให้เสือ
เค็มแต่ก็ต้อง
โอ้ยเหนื่อย
เนี่ย อะไรนะป้าไทยบ้านบอกเก็บอะไรมานะ
เค็มแต่เราก็ต้องกินเนาะ
อืม
ป้าดาไปไหน
เก็บผักที่นี่3ต้น
ป้าดาไปไหน
เราขึ้นไปบ้าน
คะน้า 7ต้น
ฮะ
ฮะ
ขึ้นไปบ้าน
นึกว่าแกไม่สบาย
แกขึ้นไปบ้านแล้ว
ป้าดาบอก
ไอ้ข้าวหอมมะลิใกล้หมดเลยยังเนี่ย
ของใคร
แกลงมาแล้วเนาะ
ที่มาจากสุรินทร์อ่ะ
โอ้ตั้งนานแล้ว
ดูเหมือนแกจะไม่โอเค
อ๋อเหรออันนี้ข้าวอะไรอ่ะ
อันนี้มันข้าวปะข้าวเราทำนะเนี่ย
มีหน้าว่าทำไมมันมีเม็ดดำๆ
ข้าวเหนียวข่อยบ่ทันได้นึ่งบ่
หมดแล้ว
นึ่งกับ ฮะ บ้า
ยัง
ยังไม่ได้นึ่งข่อยฮู้จักอยู่
ไม่ได้ช่อง
วันนี้แกะแล้ว
ของ
ยากแกะ
เออเบิ่งมาขี้หินหลาย
ไม่ใช่ย่าแกะนั่นป้าสา
<laughs> เบิ่ง
ของภาษาเหรอ
ของพูดมันยังไม่แกะ
ก็สอบไปไหนของปุ๊
อย่าเพิ่งเอาไปเทใส่กันเด้อของพวกมัน
กินไหมถ้าไม่กินให้ลุงเสือ
ระ
มักขี้หิน
มันคือหิน
ไม่เป็นไรย่าไม่ว่าถ้าหนูไม่กินหนูให้ลุงเสือได้
ข่อยเบิ่งออกอยู่เม็ดข้าวข่อยนะข่อยว่า
ให้ลุงเสือเลยลูก
ไม่ให้หรอก ไม่ให้
ไม่ให้ กินเลย ไม่กินก็ให้ลุงเสือมาให้ย่ามะ
กินกับข้าวเอา
กัดแต่ละคำเนาะเฮ็ดหน้าเฮ็ดตาแท้เนาะ
เหมือนปืน ไข่ดาว ชอบกินไข่ขาวหรือไข่แดงคะ ไข่ขาวอ้าวแย่เลยเราชอบกินเหมือนกัน
เอ๊ะดีนะหนูมายืนเนี่ยของย่าไม่เคยได้เปิด
ไม่ได้เปิดเหรอ
เอ้าค่อยเปิดให้แล้วมันจะบอก
เนี่ยของใคร
มันของก็จะต้องเอาเน่าเลยเหรอของย่า
เออนั่นแหละของย่าน่ะ
แต่มันได้ 8 นาทีแล้วเนี่ย
เออ
เปิดรถยาวรถ
เอา2 คลิปนะกินข้าว
เออค่อยเออกิน
3
เอา
ข้าว
คลิปเลย
เหมือนไลฟ์สดเลยกินข้าว
เออกินข้าวเอารถ
เอาเราชวนพี่นิดมากินข้าวพี่นิดยังนั่งอยู่
เหรอ
พี่นิดมาเมื่อกี้
มันไม่ชวนมากินข้าว
ไม่ใช่เขียนชื่อกับ แอร์แฟมิลี่แล้วเหรอ
อืมเขียนชื่อ
มันไม่ชวนมากินข้าวมา
เรามาเขียนชื่อบ่
แล้วแกมาเขียนชื่อ
แกเขียนแล้วแกนั่งเขียนอยู่กับพี่แอน
เดี๋ยวว่า แกยังไม่กินข้าวแกยังไง เดี๋ยวจะชวนมากินข้าว
ชวนกินข้าว
พรุ่งนี้เราจะเขียนสักตี 3นะก็เลยตื่นไหวไหมลูก ไม่ช่วยลงเสือเขียนชื่อตื่นไหวตี 3
ค่อยมีประมาณ10 กว่าชื่อนะเลี้ยงเสือโอนมาไลน์ค่อยก็ได้นะ
อืม
ฮะ
ใช่
ค่อยก็ไม่มีเหมือนกัน
เดี๋ยวจะส่งให้ป้าใครบ้าน
เออ
เป็นหนูช่วยเขียน
ป้าที่บ้านเขียน
ไปก็ได้
เออแล้วก็ของอันเออ
เร็วนะ
พี่ป้อมเขียนของมนโอม
ให้ป้อม ของมนโอม
เหรอ
อืม
มันเขียนของป้า
พี่ป้อมก็ดูตามไลน์มนโอมอ่ะ พี่ป้อมก็เปิดช่องพี่ป้อมแล้วก็เข้าไปช่องมนโอมพี่ป้อมก็พิมพ์
ดูไลฟ์สด
ดูแล้วจบ
แกไลฟ์สดป้าไลฟ์สด
เดี๋ยวจะทำอะไรเนี่ยนะ
จะโทรหาพี่นิด
จิ้มอยู่นานแล้วนึกไม่ได้ไงคุย
เออเอามา เอามา
ตับก็มีตับปะปุกินไหม
บัวกิน
ตับ
ตับปะปุเนาะ พูดน่ากลัวจังเลย
ทำ 3 เมนู
ตับปะปุ
เราจะเปิดเพลงฟังเนาะแม่ลินเนาะ แล้วก็เปิดเพลงฟังเนาะ
เมื่อวานเบ๊บอกว่า เขามองเห็นลุงเสือก็วิ่งมาแต่ไกลเลยแต่ลุงเสือไม่เห็นเขา
อืม
เหรอ
เพื่อนบอกว่าเพื่อนจะ
บ้านเดียวกัน
ก็ลุงเสือถือกล้องอยู่ไง
มาหา เพื่อนจะมาหาย่าวะ เมียผู้ใหญ่บอกว่า
แกงส้ม
นี่ย่าเธออยู่นี่วะไม่ใช่ว่าย่าชิ
ฉ่า
อืมมันไม่ได้กอดแล้วนะ
อันนี้เบ๊ะวะ
ดูกอดไว้ หายากว่ะ
เราจะไปหาย่าอยู่
อ๋อ
เมื่อวาน
โอเค
วะ
เมื่อวานใครแต่งหน้าให้หนูอะ ฮะ ใครแต่งหน้าให้หนูเมื่อวานอะ
คะน้าไม่ได้ผัดนะ เอาไว้ผัด
อ๋อเหรอเบ๊ะเหรอ
แต่งทีไร
ตะลึง
ตะลึงตลอด
แล้วหนูชอบไหมล่ะเมื่อวานอะ
ชอบ กลัวไหม ไม่น่ากลัวสวยเหรอ
สวย
อืม
เบ๊ะแต่งให้สวย
เพียนกินข้าวแล้ว
บอก
ถ้าพี่แอนไม่กินเช้าพี่แอนก็กินเที่ยงพี่แอนกินข้าวรอบเดียวไง
อืม เพื่อนกินข้าว
มากินข้าวก่อน
อืม
กินข้าวก่อน
มากินข้าวก่อน โอเค ก็เสียงดังเถอะวะคุยออกมา คือได้ยินถึงข้างนอกอะ แกงส้มป้าในบ้านอร่อยมาก
อืม
วันนี้มีน้ำบ่10 แก้วบ่
อืม
น้ำแข็งยังไม่มาเที่ยงนู่นแหละ กว่าเขาจะมาเพิ่งรับโทรศัพท์เมื่อกี้
คุณพี่อะไร
ไม่ใช่เที่ยง
ที่เลี้ยงเหรอ แอดมินทันตะวัน
ทันตะวัน
อ๋อพี่ทันตะวัน
อิ่มแล้วเหรอลูกทำไมหนูไม่กินข้าวเลยหนูกินแต่หมูมันก็เค็มนะลูกเอาไข่ลุงเสือนะหนูกินไหมไข่ ไม่กินอ่ะลุงเสือปลาปัวไหม ใครเอาเนี่ยไข่เนี่ยนะ
เอาลูกเสือเอาอยู่
เอา
เขากินอยู่ไข่ เอามันโป้งใส่ตาบ่ลูก บ่หรือผมจกตาเอา
เสือไป
เอ๊ะแต่ว่าหลานกันแล้วเกมก็ได้กิน
ดูดเอาดูดไปทอดเที่ยงบุดูเออ
กลัวย่าไม่ทำให้กินอีกก็ไม่กล้าทิ้ง
ก็ย่าไม่ทำกินอีก
ฝืน หนูฝืนอยู่
ดูดไปจนทอดเที่ยงคือลูกอมนี่ละ ดูดเอา
โอ้ ย
<laughs> ดีนะมัน
เดี๋ยวมันก็หายเค็มลูกเอ้ย
ประหยัดกับข้าวดีเหมือนปลาทูแขวนไว้อะ
บรู้
มันเป็นอะไรตอนแรกหมูมันมักแล้วไปมักอีกบอก
ฮะ
ย่า
มีค่อยมาเข้ม
เออ เล่าให้ย่าฟังแล้วป้าในบ้านเมื่อคืนค่อยเอากะเพราอ่ะคลุกข้าวให้หมาเขากิน
มัน
หมาน่ะเหรอ
เออ
มันเผ็ด
แล้วค่อยก็รู้ว่ามันต้องเผ็ดใช่ไหมค่อยก็เลยเตรียมน้ำมาไว้ข้างๆมันกินคำหนึ่งปุ๊บ
เออเยอะ
แลบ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 
จับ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  มันก็สู้นะค่อยขำอ่ะค่อยเสียดายไม่ได้ถ่ายคลิปช็อต
เจ้าก็ลูก
หรือว่าไม่ได้อะ
เออลืมไงนั่งขำอย่างเดียวเลยอ่ะ หมาเผ็ด
เฮ็ดบาปมันเนาะ
เออ
หมาน้อยเนาะ
อืม ประมาณว่าอร่อยก็อร่อยเผ็ดก็เผ็ดกูสู้เว้ย
อืมเพราะว่าเขานมไม่ได้กินเสือไม่ซื้อนมมาให้มันกินบ้าง
เหมือนเด็กกินส้มตำอะเนาะ อืม
ไม่ได้ซื้อ
มันกินนมแม่มันแล้ว
ตอนค่อยเป็นเด็กอ่ะผู้ใหญ่ก็กินส้มตำเนาะไปคอเขากินกินทีละเส้นเผ็ด
เออ
แล้วก็กินน้ำตาม
กินน้ำ
อืม
อืมหมาก็เหมือนกัน
เขาก็ขำเราใหญ่เลยตอนนั้นประมาณเท่าไพลิน
บอก
ใช่
ใช่ปะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ